หน่อไม้แป๊บนึง
เขาไม่ให้
เอาอากาศมา
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็ทำกับข้าวได้นะครับ
เป็นดารา
นี่นะครับ
อีกแล้ว
พี่โน้ตนะครับ พี่ดีมนะครับ ผู้ชายทำกับข้าวได้นะครับ
ไม่แม่รู้
ถูกต้องไหมแม่สม
ใช่แล้วจ้า
ใช่แล้วจ้า พี่ดีมลองดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โห นี่นะครับ ผู้ชายทำกับข้าวนะครับ ของเจ้าของเรา แม่สมเป็นหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าทีม แม่ครัวใหญ่ เชฟใหญ่ วันนี้ทำอะไรให้ลูกน้องทานบ้างนะครับแม่สม
แกงฟักทอง ผัด อะไรล่ะ ผัดผัก
ผัดผัก ผัดผัก กินผักก็ได้มีสุขภาพ
น้ำพริก
น้ำพริกครับ
เดี๋ยวกันนะ
ครับ
แกะหนึ่ง
ดีดี
ดีดีนะครับ บรรยากาศของเรานะครับ
พูดดีดี
หยุดหยุดครับ พูดดีดีครับ สวัสดีครับ